สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณมากันที่วันถัดมามากันที่วันจันทร์ค่ะ มาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณใน 1-16 กุมภานี้ นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด รักได้ดีเลื่อนผ่านเลยไปค่ะสำหรับรักที่มีประเด็นรักที่มีปัญหารักซ้อน รักที่มีประเด็นไม่สมหวังนะประมาณนั้น ถ้ารักดีๆมีความรักจะตบจะแต่งก็แล้ว ก็เลื่อนผ่านไปเลยนะจ๊ะมาดูกันว่าอาจารย์จ๋า <coughs> ในเดือนนี้เนี่ยคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในความรักความสัมพันธ์โอเคไหม เรามาดูกัน เป็นการดูดวงอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปแล้วก็ ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ในขณะที่อ่านนะคะ สลับกันไปสลับกันมาได้ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมๆโอเคไหม General Reading นะจ๊ะ อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ดูในเรื่องของการงานก่อน การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณเป็นเช่นไร โอ้มีความรักที่เดินจากไปเหรอ แต่ก็รักกันนี่นา อ่ะ The Hermit ไพ่ใบแรกของคุณค่ะเป็น King of Wands การงานมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนิดหน่อย อาจจะ คุณอยู่ในเกณฑ์ของการย้ายงานย้ายการย้ายแผนกย้ายสาขาก็ได้ หรือการทำงานที่ต้องใช้การเดินทางนะคะ มีเกณฑ์ของการ built-in บ้านตกแต่งสวนบ้านเรือนจัดแบบตกแต่งอะไรแบบนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือบางคนได้โยกย้ายงานและการโยกย้ายเป็นการเพิ่มตำแหน่งหน้าที่ของคุณ คือย้ายไปรับตำแหน่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์แบบนั้นอ่ะ เป็นทางไกลด้วยเป็นทางไกล บางคนมีเกณฑ์ของการ ย้ายไปภูมิลำเนาเดิมได้ หรือย้ายไปที่ไกลห่างไกลหน่อย ก็ได้เช่นเดียวกัน การงานค่อนข้างดี แต่ว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่แบบ งานมีปัญหาหรือภาระที่มากกว่าเดิม การได้รับตำแหน่งใหม่หรือการได้รับงานที่มากกว่าเดิมตำแหน่งสูงขึ้น เงินเยอะขึ้น งานเยอะขึ้น งานมีปัญหาเป็นระยะระยะ แต่ก็สามารถบริหารจัดการได้ด้วยความสามารถของคุณเองนะจ๊ะ ช่วงนี้มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่ค่ะ ในการเงินล่ะ การเงินเหรอ คุณคิดวางแผนคุณเป็นคนประหยัดเงินนะ เป็นคนประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเงินทองได้ดีทีเดียวนะจ๊ะ หรือบางคนได้มีเกณฑ์ของการร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่า เป็นการเริ่มงานใหม่ที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ถือว่าดีนะคะ การเข้ากับสังคม การเข้ากับงานใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการมีหุ้นส่วน partner ร่วมทุนได้เหมือนกัน ในการทำงาน งานที่คุณริเริ่ม บางคนอาจจะมีความริเริ่ม การริเริ่มสร้างสรรค์ผลงาน การริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานหรือ งานที่คุณมองว่ามันเป็นการทำงานที่ใช้ไอเดียเขาเรียกว่าใช้ไอเดียนะคะ แต่บางคนนะมีความรู้สึกเงียบเหงาว่ามีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่เหมือนกันนะในความคิดของคุณคุณอาจจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ชอบคิดอะไรคนเดียวทำอะไรคนเดียวตัดสินใจคนเดียวแต่มันเป็นบุคลิกลักษณะของคุณอยู่แล้วที่คุณเป็นแบบนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะในเรื่องของความรัก มีความรู้สึกถึงการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่ทำให้คุณต้องอึดอัดความสัมพันธ์ของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลง ยังรักใครคนหนึ่งอยู่แหละมันมีความรักอยู่ตรงนี้ละค่ะแต่ว่า ความสัมพันธ์มันมีเหมือนในความสัมพันธ์เนี้ยมีใครคนหนึ่งดึงคนอื่นเข้ามา ให้ในความสัมพันธ์มีปัญหา มันมีคนมากกว่า2คนเกิดความยุ่งยากในความสัมพันธ์ค่ะ มีไพ่ของความรัก แต่มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีคนมากเกินไปในที่นี้ ความรักบางคนมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นความรักใหม่ๆค่ะบางคนเกิดความรักใหม่มี passion มีอารมณ์มีความรู้สึกกับรักครั้งใหม่ด้วยแหละนะจ๊ะเกิดการเปลี่ยนแปลง รักครั้งเก่าได้เดินจากไปรักครั้งใหม่ได้ก่อตัวเริ่มขึ้นนะจ๊ะ แต่ว่า บางคนยังโฟกัสอยู่กับเรื่องรักเก่าๆมากกว่ารักใหม่ที่จะเข้ามาด้วยซ้ำแต่บางคนยอมละทิ้งจากเรื่องราวเดิมๆและเริ่มต้นกับงานเริ่มต้นกับชีวิตเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่แต่ใจยังลืมไม่ได้ค่ะใจยังลืมไม่ได้คุณยังหาทางออกไม่ได้กับปัญหาของเรื่องรักเก่าๆอยู่นะคะ ในบางคนทำใจได้แล้วเริ่มต้นใหม่ได้แล้วแต่บางคนยังทำใจไม่ได้ยังไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เลยด้วยซ้ำไพ่ของการเริ่มต้นขึ้นมาถึง2ใบเริ่มต้นกับรักเริ่มต้นกับงานหรือ อีกนัยยะสำคัญหนึ่งมันมีคนที่สมมุติว่ามีใครสักคนเดินจากไปหรือว่ามีข้อพิพาทกันทะเลาะกันมีความบาดหมางกันก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันและเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเหมือนกันนะคะ อารมณ์นั้น ใครไปแต่งงานไหมมีใครไปแต่งงานปะ หรือใครคนหนึ่งอยากได้ความรักที่มีความมั่นคง รักที่ดีๆมีความมั่นคงมองถึงการแต่งงานมีคนอยากได้เงินก้อนโตเพื่อไปแต่งงานปะ หรือใครบางคนในที่นี้คุณอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อยากคิด ได้ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนจับต้องได้ ความสัมพันธ์ดีๆที่มั่นคงกับเราแต่งงานแต่งการกันได้จับต้องได้ไปในทิศทางที่ดีนะคะมีเกณฑ์ของการกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ดีนะ แต่ในบางคนไม่เริ่มต้นแล้วค่ะในบางคนไม่ต้องการรักครั้งใหม่ยังอยู่กับอดีตยังอยู่กับความทรงจำเดิมๆยังไม่สามารถตัดอดีตออกไปได้ยังอยู่ในความรู้สึกเดิมๆอยู่เลยนะคะตัดใจไม่ได้ในบางคนนะมีเกณฑ์ของการ คนที่คุณดิวด้วยเนี่ยถ้าทะเลาะกันอยู่มีเกณฑ์ของการกลับมาเพื่อขอคืนดี เพื่อขอมาขอแต่งงานเพื่อขอคืนดีแต่ใดบางคนเดินจากออก จากเราไปเพื่อไปแต่งงานใหม่ ในบางคนต้องพยายาม balance จิตใจนิดนึงนะคะการตัดสินใจของคุณนำมาซึ่งผลกระทบทางจิตใจของคุณอย่างมากการตัดสินใจจะจากหรือการตัดสินใจจะจบก็ดีนำมาซึ่งความเสียใจ อยู่นิ่งๆเฉยๆก่อนทางเลือกของคุณมีอยู่ค่ะคุณมี2เส้นทางทางเลือกทางออก2เส้นทางมาแล้วแต่ว่าคุณจะพิจารณาหรือตัดสินใจในทางไหนดีหรือในบางคนก็ไม่ได้อยากรับรู้ไม่ได้อยากคิดมากอีกแล้วปล่อยให้เวลามันทำหน้าที่ของมันปล่อยให้ทุกอย่างมันเยียวยาตัวมันเองโดยอัตโนมัติปล่อยให้วันเวลามันผ่านไปประมาณนี้นะจ๊ะในบางคนยังกักขังตัวเองกับความทรงจำกับอดีตกักขังกับอดีตกักขังกับความสวยงามที่เคยเจอคิดถึงช่วงเวลาที่มีร่วมกันแต่ว่ามันมองถึงความสัมพันธ์ที่เราสองคนอาจจะไม่สามารถจะพัฒนาหรือไม่สามารถจะคงอยู่ณตรงนี้ได้อีกแล้วนะจ๊ะจันนี่คือพลังงานของคุณ1 ถึง 16 คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะธาตุดินผสมกันมังกรค่ะ ไปดูคนที่คุณรักกันค่ะ คนที่คุณรัก ชีวิตเขาเป็นไงคนที่คุณรักนะ Four of Wands Justice คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีทะเบียนสมรสอยู่ก็ได้หรือเขามีคนข้างกายของเขาตัวจริงอยู่แล้วก็ได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะ อยากเลิกกับคุณเพื่อไปตกแต่งไปมีงานวิวาห์ ไปหาอนาคตที่ดีกว่าการเดินจากไปใช่บางคนเดินจากไปเพราะคาราคาซัง จบค่ะ7ดาบ มีคนไม่ซื่ออยู่ในนี้ ไพ่ของเขาเป็นลักษณะของคนที่คุณอาจจะดีลกับทหารตำรวจราชการราศีตุลได้พิจิกได้ เขามีความเครียดกับความรักครั้งนี้เขายังอยากจะมีความรักความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะในใจยังรักบางคนเดินออกไปทั้งน้ำตาเดินออกจากความรักความสัมพันธ์นี้ออกไปทั้งน้ำตาทั้งที่เขาไม่ได้อยากออกแต่เกิดอาการของคนที่แทงข้างหลัง มีคนพยายามแทงข้างหลังหรือมีคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อเราตรงนี้เขามองแบบนั้นนะเขามองว่า ความไว้เนื้อเชื่อใจมันหมดแล้วการโกหกหลอกลวง มันทำร้ายความสัมพันธ์นี้ให้สะบั้นลง โอเคไหม มีใครในที่นี้แทงข้างหลังกันแอบคบคนอื่นแอบคุยกับคนอื่นหรือโกหก พอเราไปรับรู้สิ่งที่โกหกมาตัวเขาเองนะก็อาจจะสะบั้นรับลงไปค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ The Emperor เขาก็มีศักดิ์ศรีมีโก้เขาเหมือนกันนะเขาก็ไม่ธรรมดาหนึ่งในตองอูละค่ะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขายังรักคุณค่ะ เขายังรักคุณเขายังเก็บกอดคุณไว้ในใจแต่ว่าด้วยความที่เขามีอีโก้มากๆหรือ ดูคุณอาจจะเป็นคนที่ดูสูงส่งเกินไปมั่นใจในความคิดของตัวเองเกินไปก็ได้ เขายังเก็บกอดไว้แต่เขาบอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยที่ผ่านมาเขาพยายามในความสัมพันธ์มาก ในที่นี้อาจจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการทำงานในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของงานได้หมดนะคะ โอเคไหมคุณอาจจะดีลกับเมษค่ะ เขายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมคะเขายังต้องการไหมความสัมพันธ์นี้7ถ้วย7ถ้วย4เหรียญ The Death 9ถ้วย มันมีใครคนหนึ่งค่ะ ต่างคนต่างมองในมุมมองของตัวเอง ในความรักความสัมพันธ์นี้คุณมองในมุมมองของคุณเขาก็มองในมุมมองของเขาและต่างคนต่างก็มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองก็พอมีดีพอสมควร มันมาด้วยทิฏฐิในใจ มันมาด้วยศักดิ์ศรี มัน มีมาดมีฟอร์มด้วยกันทั้งคู่ มีมาดมีฟอร์มด้วยกันทั้งคู่เขาอยากได้ไหม ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มีการ support กันค่ะมีการ support ดูแลจิตใจมีการทุ่มเทช่วยเหลือในด้านของต่างๆ อยากมีไว้ไหมอยากมีค่ะ เขาจริงใจกับคุณไหมคะ เขาจริงใจกับคุณไหม The Fool คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเด็กกว่าคุณแล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมาก และเขาเป็นคนที่มีอิสระในความคิดมากเป็นรักในความลับค่ะ เขาจริงใจไหม The Devil ความจริงใจจะหาจากไหนจากการคบกันด้วยความ ไม่สามารถเปิดเผยได้รักที่เป็นรักซ้อนมันจะจริงใจตรงไหนแต่มันมี passion มีความต้องการมีกรรมที่อยู่ร่วมกัน รักที่ปิดบังซ่อนเร้นบางคนชอบในเรื่องของ18บวกบางคน support ในเรื่องของเงินบางคน support ในเรื่องของการทำงานช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันไม่ได้มองถึงความรักอย่างเดียวมันมองผลประโยชน์และการ support ด้วย ความจริงใจหาได้ยากค่ะในความสัมพันธ์แบบนี้ คุณเดียวกับมังกร เขาจะ take action ไหมคะเขาจะ take action อะไรไหม เขารู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องแหละค่ะแต่เขาไม่ทำอะไรอะสิ เขาไม่ take มาก มันไม่ค่อยได้ดั่งใจมันไม่ค่อยความสัมพันธ์ที่รุดหน้าไปไกลแต่มันไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ ใครบางคนมีคนข้างกายตัวจริงค่ะ เขาจะ take action ไหม ห่างหายไพ่ใบนี้เป็นไพ่ลักษณะของความทุกข์ รักที่มีแต่ทุกข์ไม่ได้มีความสุขแต่ก็เลิกกันไม่ได้เลิกคิดถึงไม่ได้เลิกจดจำสิ่งที่เรามีต่อกันไม่ได้มันเหมือนเป็นความรู้สึกว่ามีพันธนาการมีจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกันพันธนาการทางใจทางร่างกายทางความรู้สึก ทางเซ็ก เพราะการพันธนาการที่ไม่สามารถหยุดยั้งอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองได้ค่ะ พันธนาการที่น่ากลัวมาก ลืมไม่ลงแยกไม่ได้ ตัดไม่ตายขายไม่ขาดทุกข์ทรมานกับพันธนาการที่ ตัวเองเข้าไปอยู่ ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรคะ ถ้าเขาฝากบอกได้ ในเมื่อความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะในเมื่อความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างเกิดอาการของความเครียดความเหนื่อยล้าและความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ สิ่งที่เขาอยากบอกคือว่ามันเหนื่อยเหลือเกินกับพันธนาการนี้ที่มีอยู่ และก็มันก็ไม่สามารถที่จะไปในทิศทางที่ดีได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือการจบเพื่อไปเริ่มต้นต่างคนต่างจบแล้วไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์หรือไปเริ่มต้นกับตัวเองไปเริ่มต้นที่อื่นไม่ใช่ตรงนี้แล้ว มันเครียดจนเกินบรรยายมันทุกข์จนเกินสะสม มันแบกรับกับสิ่งต่างๆมาไม่ใช่น้อยในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าใครบางคนไม่ยอมทิ้งครอบครัวใครสักคนมีครอบครัวมีคนข้างกายแต่คุณสองคนคอมมิตเมนต์กันแล้วก็ถือว่าเป็น ครอบครัวกันไม่รู้ว่าครอบครัวใครกันแน่ หรือต่างคนต่างมีครอบครัวเนาะจัน อ่ะขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อย ว่าไพ่แนะนำจะบอกว่าอะไร ปฏิเสธ ปาฏิหาริย์ มีคนรอปาฏิหาริย์อยู่ มันเหนื่อยเนาะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มองหาต้นตอของปัญหา ปิดหูปิดตากับความเจ็บปวดอะ ไพ่แนะนำว่า อะไรบางสิ่งบางอย่างคุณควรรู้ว่าอะไรควรปฏิเสธอะไรควรตอบรับ ถ้าคุณอยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์แบบนี้มองต้นตอของปัญหาดีๆว่าคุณสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดความทุกข์ไปได้ไหมความหวังอยู่ข้างหน้าความสุขอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นน่ะบางสิ่งบางอย่างถ้ามารับไม่รู้ไม่เห็น ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณเองนะถ้าคุณจะกลับไป วนไปวนกลับกันหลายครั้งหลายรอบอ่ะ และถ้าเราจะต้องกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด มองก็รู้ทั้งคู่ต่างคนต่างรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ มันไม่สามารถคอมมิตเมนต์กันได้จริงๆมันไม่สามารถเลือกได้จริงๆมันไม่สามารถที่จะมองหาความหวังได้จริงๆแล้วนั่นน่ะ คุณจะดันทุรังเดินไปข้างหน้าเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างปิดหูปิดตาไม่รู้ไม่เห็นซะ เจ็บแต่จบยังดีกว่าเจ็บไปเรื่อยๆความหวังอยู่ข้างหน้าวันหนึ่งคุณจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้วันหนึ่งคุณจะลืมความเจ็บช้ำวันหนึ่งคุณจะไม่เจ็บปวด วันนี้ยังคงต้องรับแบกรับ ถ้าเรารักใครสักคนไม่มีไม่เจ็บถ้าเราเลิกเราต้องเลิก ไม่ว่าจะเลิกด้วยสถานการณ์ไหนไม่ว่าจะเลิกด้วยเหตุผลใดการเลิกกับใครสักคนมันเจ็บปวดเสมอค่ะแต่คุณต้องทนให้ได้ และก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาแห่งความยากลำบากไปให้ได้เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description อาจารย์ไปเล่นใน TikTok นะคะในช่อง TikTok อาจารย์ชื่อ DI by Kanchariya ไปติดตามการเป็นคลิปช็อตสั้นๆเพื่อความสนุกและความบันเทิง เป็นคำถามสั้นๆที่พวกคุณอยากรู้อะไรเม้นใต้คลิปแล้วตั้งคำถามไว้ก็ได้เดี๋ยวอาจารย์มาถามให้เพราะทำในนั้นมันแค่ คลิปสั้นๆแค่1 นาทีก็ง่ายอยู่เหมือนกันก็สนุกสุขสันต์เฮฮาไป กดติดตามอาจารย์แล้วก็ถ้าอยากฟังคลิปยาวๆก็กลับมาที่นี่ที่เดิมไม่ต้องไปแล้วไปเลยนะคะโอเคไหมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ